สำหรับเพื่อนๆนายหน้าประกันวินาศภัย หรือนายหน้าประกันชีวิตที่ต้องต่อใบอนุญาตออนไลน์ หรือขอรับอนุญาตออนไลน์ และไม่อยากเสียเวลาไปถ่ายรูปติดบัตรที่ร้าน วันนี้เรามีวิธีการทำรูปติดบัตร ขอรับอนุญาตออนไลน์ง่ายๆ มาดูกันนะคะ เข้า Google ค้นหาคำว่า cutout dot pro กดเข้ามาหน้าแรกนะคะ กดเข้าที่เว็บไซต์ จะเลือกที่ Product นะคะ และเลือกที่ Passport Photo Maker ค่ะ หลังจากนั้นจะมีให้อัปโหลดรูปภาพนะคะ เราก็อัปโหลดรูปภาพที่เราเตรียมไว้ค่ะ จะเป็นรูปถ่ายที่เราถ่ายหน้าตรงใส่เสื้อผ้าธรรมดาได้นะคะ เพราะเราจะมีให้เปลี่ยนเสื้อผ้าในแอปนะคะ หลังจากเรากดอัปโหลดรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากำหนดขนาดค่ะ ซึ่งขนาดที่คพกำหนดก็คือ สามร้อยคูณสามร้อย นะคะ พอได้ขนาดแล้วก็จะไปเปลี่ยนสีพื้นหลังค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ พอเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเปลี่ยนชุดค่ะ เราจะเลือกชุดที่เป็นทางการแบบนี้นะคะ ก็จะได้รูปที่เปลี่ยนชุดเรียบร้อย แต่ถ้าเรายังไม่ชอบนะคะ เราสามารถเปลี่ยนแบบเสื้อได้อีกนะคะ พอได้แบบที่ถูกใจนะคะ กดดันค่ะ แล้วไปกดดาวน์โหลดค่ะ เลือกไฟล์เป็น เจ พี จี นะคะ กดดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้เลยค่ะ สามารถใช้ไปยื่นขอรับอนุญาตออนไลน์ได้เลยค่ะ